ทุบกันแล้วครับ สายหลวงพ่อเพี้ยนครับ บรรยากาศงานประกวดที่เซียร์รังสิตนะครับ เป็นการประกวดครั้งที่2นะครับ กับวันนี้มาที่ร้านพี่ศรพิชัยนะครับ อยู่ที่เซียร์รังสิตนะฮะ ชั้น 3A นะครับนี่ตู้ เขานะครับ มีห้องนะครับ ห้องอยู่ตรงนี้ครับนี่ครับนี่พี่ชัยครับศรพิชัยครับ ของแกก็หลากหลายครับ ตู้แก ประเภทเลี่ยมทอง ก็เขาก็สะสมหลวงพ่อเพี้ยนมากนะ ก็มาบูชาจากผมไปก็หลายรุ่นครับ นี่ครับ วันนี้ต๋องตับอ่อนมาปลุกที่ร้านเขาเนี่ยครับ วันนี้มาลุยที่เซียร์รังสิตนะครับ
ขนลุก
ของแกนะ
ต่อองค์เดียวขนลุกเลย
ถาดนี้เป็นกฐิน47
ขนลุกเลยเหรอ
โคงชิดนะยอดนิยมเลยนะครับ
เหลือพวกเนื้อเงินที่ไม่ได้เอา
นี่ครับ เสือรุ่นแรกนะครับ หลวงพ่อเพี้ยนนะครับ เนื้อเงินนะครับ มีอยู่8ตัวครับ พระกิ่งอัคตโมนะครับ หลวงพ่อเพี้ยนนะ ก็มีหลายรุ่นนะครับตู้นี้นะครับ หลวงพ่อเพี้ยนครับร้านพี่ศรพิชัยครับ วันนี้ต๋องตับอ่อนก็มาล้วงตับพี่ศรพิชัยไปครับ ตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวม เงินนะแต่ละองค์ รวมเป็นเงินเท่าไหร่เนี่ย
กี่พรรษาแล้ว
ต่อกันไปต่อกันมาแล้วครับเนี่ย
หาไหนให้มันครบหมื่นนะหาให้ครบหมื่น เสือไอ้ตัวครบหมื่น เสืออะไรเสือนั่นน่ะ นี่ไง เสือตัวนู้นครบหมื่น
ร้อนต้องการอะไร
ครบหมื่นแล้ว
ทำไม
พูดอ่ะ
ซื้อที่ไหนมา
ครับ
หาที่ไหน
ทุบกันน่าดูเลยครับเนี่ย
เอานี่คู่นี้ทางนั้นน่ะ ครบหมื่น
อันนี้ไม่ค่อน
น่าจะจบกันยากครับ ต่อกันไปต่อกันมาแล้วครับ